สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาต่อค่ะ หวยเซียนไชยาเพิ่นก็บอกเนาะค่ะ เจ๊แดงก็ได้มีเวลาอัดคลิปนำเพิ่นหน่อยหนึ่ง เอามาฝากมาต้อนท่านผู้ชมเนาะ สิได้ตัวใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรกันให้หน้าจอค่ะ ครีม 1,200 บาทเท่านั้นถึงสิ้นเดือนนะคะ ต่อไปก็ปกติแล้ว 1,300 นะคะ ลด 100 บาท ยาสายตาก็ 500 บาท เก็บเงินปลายทางทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างทุกชิ้นส่วนเก็บเงินปลายทาง ฟรีค่าส่ง ฟรีค่ากล่อง ค่ากล่องเจ๊แดงบ่คิด ค่าส่งเจ๊แดงบ่คิด แล้วก็ค่าปลายทางอีกเนาะค่ะ ไปรษณีย์ต้องเก็บเราอยู่แล้วนะคะ หลายค่า เอากำลังหน่อย กำไรหน่อยค่ะ เอากำไรน้อยสินค้าพวกเรา ความเจ็บปวดคือความทรมาน แล้วก็ขายยานี่จะบ่มีพวกกำไรหลายหรอกค่ะเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สั่งซื้อครีม สั่งซื้อยาสายตา ยาแก้ปวดเกาต์ ปวดกระดูก ปวดแคลเซียมก็ทักมา 092 889 2568 065 996 3858 เบอร์นี้เท่านั้นค่ะ ถ้าโอนถ้าเป็นบัญชีเจ๊แดงคนเดิมเท่านั้นนะคะ เจ๊แดงก็ไปเอาหวยมา หวยปู่เพิ่นก็บอกมาเนาะค่ะ ถ้าถูกก็ร่วมทำบุญกันได้ค่ะ เดี๋ยวเจ๊แดงขึ้นเบอร์บัญชีเจ๊แดงให้ในถ้าเลขออกเนาะ แต่ตอนนี้ก็บอกบุญท่านผู้ชม บอกบุญที่จะเณรมาจากประเทศเพื่อนบ้านเฮาเนาะ ให้โอกาสเณร ให้โอกาสเขาศึกษาธรรมะ แล้วก็ศึกษาธรรมพระวินัย บำรุงพระพุทธศาสนาสืบต่อไป ให้เป็นศาสนาหลักของประเทศไทยเฮาเนาะค่ะเนาะ ประเทศไทยต้องมีศาสนาพุทธคู่กับประเทศไทยนะคะ แล้วก็ให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นวัดป่าบวชง่ายๆค่ะ ก็บวชง่ายๆ บ่ได้บวชยากค่ะ ก็ไปบวชตามประเพณี มีการขานนาคได้ ปู่เพิ่นก็สิพาบวชทันทีเลยเนาะ ถ้าขานนาคบ่ได้ นาคบ่ได้ บ่ผ่านค่ะ ท่านต้องกลับไปใหม่แล้วก็ท่อง เคยไปบวชอยู่วัดป่า ขานนาคบ่ได้เนาะ เพิ่นสิเป็นคนปึก บ่ได้เรียนหนังสือเนาะ ขานนาคบ่ได้ กลับไปใหม่ โอ้โห มื้อนั้นไปบวชปีกายปีก่อนเนาะ บ้านอื่นเขาเจ้าขานนาคบ่ได้ ไล่กลับเลย บ่ให้บวช <laughs> เคร่งครัดเด้ สายวัดป่าธรรมยุตเนาะ ฉันข้าวในบาตร อันนี้คือกัน ต้องขานนาคให้ได้ขึ้นใจซะก่อนจั่งไป ขานนาคได้มื้อใดเพิ่นก็สิบวชมื้อนั้น เจ๊แดงรับเป็นเจ้าภาพ เจ้าภาพในการใส่ซอง ใส่ซองถวายพระรุ่นใหญ่รุ่นกลางที่จะเข้าบวชในมื้อนั้นล่ะค่ะเนาะ ต้องใส่ซองถวายพระตามประเพณีนะคะ สำหรับแต่ว่าคงไม่จัดงาน ไม่ได้จัดงานอะไรเลย ไปบวชเป็นเจ้าภาพในการถวายน้ำ ถวายปัจจัยจั่งซั้นล่ะค่ะเนาะ ผู้ใดสิร่วมบุญบวชกับเจ๊แดงก็โอนมาได้เนาะค่ะ 092 เอ้ย 06121092831 ทองแดงผ่องแผ้ว ธนาคารกรุงศรีอยุธยาเนาะ 6121092831 ของตัวเจ๊แดงเองเด้อค่ะเด้อ เนาะ ก็ผู้ใดจำบ่ได้ก็ 6121092831 บางคลิปก็สิขึ้นให้ บางคลิปก็ลืมขึ้นให้แม่ค่ะเนาะ อยากจะร่วมทำบุญกับเจ๊แดงก็เชิญชวนกันได้ หรือขอกับแอดมินเฮาได้ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญ ขอเบอร์บัญชีกับแอดมินเฮาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะเนาะ ฝันเจ๊แดงก็ฝันไปแล้วนะคะ ลงไปเมื่อตะกี้นี่ บัดนี้มาหวยของเซียนไชยา ไปฟังนำกันว่าเซียนไชยาเพิ่นสิให้ตัวใดเท่านั้นล่ะเนาะ ก็เจ๊แดงก็บ่มีแนวเว้า ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี รวยๆ ถูกหวยไปนำกัน เดี๋ยวอัดคลิปเซียนไชยาไว้นิดเดียวหนึ่งเนาะ เพิ่นมาให้นิดเดียวหนึ่งก็เบิดเวลา ซึ่งยังไม่ถึงเวลาที่จะ บ่เต็มเวลาเนาะ เดี๋ยวเจ๊แดงให้ฟังเด้อค่ะเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่งซื้อครีม เบอร์โทรก็ให้แล้วนะคะ ต่อไปนี้ก็จะไปเอาโค้งสุดท้ายแม่สารคุณกัลยา โค้งสุดท้ายงวดก่อนเพิ่นเข้านะ 591 เนาะ 159 โอ้ เนาะ เกือบถูกโต๊ด เกือบถูกสามตัวตรงเนาะเนาะ แม่นบ่ 19 มันออก 919 บ่ มันจั่งใด เจ๊แดงก็จำบ่ได้ ทำงานจนลืม สมองเบลอเคลียร์ค่ะท่านผู้ชม แก่แล้วไปไหนมาไหน มื้อนั้นไป เดินทางไกลไปหวยปู่นี่ล่ะ มากะเมื่อยลุกบ่ขึ้นเลยค่ะเนาะ ดีนะที่มีแรงลุกไปวันพระวันศีลมื้อเช้านี้ เอาบุญเอาศีลมาฝากท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านนำเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมได้ผลบุญกุศลที่เฮาเผื่อแผ่ไปให้ไพศาลนะ เผื่อแผ่ไปให้ไพศาล เผื่อแผ่ไปให้สรรพสัตว์น้อยใหญ่ ให้โลกนะคะ ให้ซุอย่าง แผ่ไปให้ไพศาล ขอให้ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ พร้อมลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมการงานกันทั้งหลาย ขอให้ได้กุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรเทพเทวัญ ขอให้ท่านได้รับกุศลผลบุญอันนี้เทอญ ก็อธิษฐานไปสิเนาะ ขอให้ได้บุญได้กุศลนำกันเนาะค่ะ ไปฟังอาจารย์ไชยา เซียนไชยา เพิ่นสิให้แนวทางเฮาตัวใด มีทั้งถูกและก็ผิด มีทั้งงวดถูกตรงๆ แล้วก็งวดผิดก็มีนะคะ ตามธรรมดา ตามเซียนทั้งหลาย ถ้าเซียนถูกเฮาก็ถูก เซียนบ่ถูกเฮาก็บ่ถูก เซียนหวยบ่ถูกกันสองสามงวดแล้วค่ะเนาะ เฮาก็เลยบ่ค่อยถูกนำเขาเจ้า บัดนี้หันไปทางครูบาอาจารย์เด้ บัดนี้อาจารย์นี่สิถูกบ่เนาะค่ะเนาะ หันไปซื้อตามครูบาอาจารย์และหวยเซียนต่างๆ เนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่กับดวงวาสนา ตอนนี้กระแส พรรคการเมืองกำลังมาแฮง เขาเจ้าก็ไปฟัง เจ๊แดงยังฟังเบิดคืนเนาะ หวยบ่ฟังนี่ไปฟัง <laughs> การเมือง ไปฟังการเมืองพรรคนั้นพรรคนี้ นโยบายพรรคนั้นพรรคนี้ เฮาผู้ใดสินำพาประเทศไทยของเฮาให้เจริญก้าวหน้า เฮาก็เอาผู้นั้นล่ะค่ะเลือกเนาะ ใครจะทำให้ประเทศไทยเจริญก้าวหน้า เติบโตไปพร้อมประเทศอื่นๆ อย่าให้ล้าหลังเขาเนาะ ก็เอาหน้าตาประเทศไทยไว้ ผู้ใดสิพาหาเราก้าวหน้าก้าวไกลไปข้างหน้าเนาะค่ะเนาะ ฝากอนาคตประเทศไทยไว้กับคนรุ่นใหม่ๆ กันเนาะค่ะเนาะ เอาไปฟังหวยเซียนไชยากันดีกว่าเนาะค่ะเนาะ
โอ้โห ครับ
นะครับผม
ข้างล่าง
เซียนไชยา
ฟันให้ตัวเดียวคือเก่าข้างล่าง
ครับ
14
14
14
14
นะครับ นี่ล่ะ
อย่าลืมเนาะครับ
ข้างบน 963
ตามด้วยเลข 14 ก็เป็นเลขฝาโลง
มดมักกำลังเขียนอยู่นะครับ เจ๊แดง
เอาบ่มักก็บ่เอา
หลักทางความฝันเจ๊แดงครับ ของคุณลุงเซียนไชยาพี่น้องนะครับคลิปเดียวคุ้มเลย
หลักหน่วยเนาะ
ตอนแรกนะครับ ว่าจะได้แต่แนวทางความฝันของเจ๊แดง
หลักหน่วยตัวใดก็ หลักหน่วย
ดับครับ
บ่ หลักหน่วย
หลักหน่วยของ
8 กับของพ่อเซียนไชยา
068 บ่มา เพิ่นว่าหลัก 10 บน
อ๋อ หลัก
ครับ หลัก 10 บนไม่มา 068 เพิ่นว่า
068
ครับผม
10 บนไม่มานะครับ
เอาเพิ่นคือให้ 63 เลย เอาพอลงหลัก 10 บนบ่ ที่บ่มาน่ะ
หน่วย หน่วย
หลักหน่วยบน บ่มาหรือมา
บ่มายังว่าดับ
อ๋อ ดับ ดับหลักหน่วย เอา
ดับหลักหน่วยบนเด้อพี่น้อง ดอลลาร์เว้าผิดเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวให้
ให้วิ่ง 3
เขียนให้เบิ่ง
608
ดับหน่วยบน
ครับ
608
ครับ
แต่ว่าหลัก 10 บ่ได้
มี 6 มี 0 มี 8 ครับผม
ครับผม
ดับแค่หลักหน่วยเนาะค่ะ หลัก 10 มาได้
เอานะครับตามนี่ละพี่น้อง
แสดงว่า 38 บ่มาแล้ว
ครับผม มา 83 ได้
บ่มาก็ 83 มันก็ต้องเอา
ทีละคน
ใส่ 83 ได้
83 ตัว
บ่มา 38 ใส่
ครับผม แคปหน้าจอเลยพี่น้องนะครับผม นี่ครับ ตัวเลขแนวทางความฝันเจ๊แดงที่ FC หลายท่านได้ถามเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
นะครับผม เป็นโอกาสดีเลยมื้อนี้เจ๊แดงฝันแล้วนะครับ
ครับ
ตัวเดียวชุดเดียวเท่านั้น
ได้ของเซียนไชยา
35 นะครับ หลักอะไรของเซียนไชยาไปพร้อมเลย
ครับ
เซียนไชยาให้วิ่ง 3 นะครับผม แล้วจับคู่ให้ชุด 3 โต บน 963 พี่น้องไปตัดเล่นเอาเด้อนะครับผม ไปหั่นไปซอยเพิ่นว่า
ครับ
นะครับ ส่วนล่างนะครับ 14 นะครับ เม็ดเดียวชุดเดียว คันผู้ใดมักเลขดับนะครับ กองฉลากไม่มีดับนะครับ คุณลุงเซียนไชยาดับให้ตามสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับผม ดับหน่วยบน 608 อันนี้หน่วยบนสิบ่มา เพิ่นว่าจังซั่นนะครับ เอาพิจารณาเป็นแนวทาง เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจพี่น้อง
ครับ
มักบ่มักก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับ และทีมงานทุกท่านนะครับผม
ครับ
ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดี รวยๆ เฮงๆ กันคู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เอาอันนั้นฮะ อันรูดสาม
รูดสาม
รูดสามคือพ่อแก้วว่า พ่อแก้วบอกว่ารูดสามเนาะ
พ่อแก้ว
แม่นบ่ จำได้บ่
พ่อแก้วเพิ่นให้รูดสามหรือรูดหยัง แม่นครับ
สาม สาม มันละรูดสามไปโลดเพิ่นว่า
ครับ ให้รูดสามไปเลยเพิ่นว่า
จักสิบนสิล่าง บ่รูดก็หาตัวใส่แต่ว่าแสดงว่าวิ่งสามได้เลยเนาะ
ครับ ครับ
สำหรับผู้วิ่ง วิ่งสาม เอาค่ะ ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ ถูกหวยไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ